เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนมีชีพเกษตรศาสตร์
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตัน ปิกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศช่วงที่หนึ่งเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนถึงบ่ายโมงนะเจ้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์มาพร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรมาเล่าสู่กันฟังนะเจ้านะเจ้าวันนี้มาอู้กันเรื่องของความผันผวนของสินค้าเกษตรในสภาวะแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะภูมิอากาศนะเจ้าเฮาจะเนี้ยจะได้กันดีเฮาไปขอความรู้กับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันดีกว่าสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์เจ้า
ครับ สวัสดีครับคุณแสงเทียน แล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ฟังสถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ ทุกช่องทางครับ
เจ้า เจ้าผอ.เจ้า
ครับ
ช่วงนี้ไปทางใดก็มีก็คนจมเนาะ
ครับ
ของแปลงแต่สินค้าเกษตรนี้
ครับ
ที่เกษตรกรผลิตบ่ค่อยได้ราคาแต่ใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเวลาไปซื้อของเปิ้นกินเนี่ยแปลงนะเจ้า
นั่นแหละครับ
เจ้า
ก็ อย่างที่ตั้งหัวข้อไว้ที่คุณแสงเทียนได้โปรยไปแล้ว เฮาก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนาะ ในภาพใหญ่นะ ผู้ฟังลองช่วย นึกภาพว่าเฮาอู้นี่เป็นภาพใหญ่ ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสู่ที่ภาพ เล็กที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนาะ มันก็ภาพใหญ่เนี่ย การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ย ก็เหมือนที่เราได้ฟังได้ฮู้ก็คือว่า เอ๊ะบัดนี้มัน ถ้าเรื่องของ ความแล้งเนาะ ความแล้งเนี่ย มันก็จะมีแล้งอย่างที่จีนพ่องกาที่ เอ่อหลายหลายแห่งในหลายซีกโลกนะ เกิดความแล้งขึ้นมานะ บอกว่ามันเมื่อก่อนมันบ่เคยแล้งเนี่ยแม่น้ำแยงซีเกียงนี่มันนี่นะ อันที่สองก็คือว่า แถมซีกโลกก็ปะท้อน้ำท่วมนะ น้ำท่วมน้ำมาทีเดียวก็ปะท้อน้ำท่วม ปลาเอาสิ่งของหมู่บ้านก็พังกันเป็นแถบเนี่ย คือ อันหนึ่งก็แล้ง อันหนึ่งก็ท่วม น้ำเกินน้ำแล้งดังน้ำเกิน ความหนาวเย็นนี่ก็เหมือนกัน ซีกโลกเมื่อก่อนน้ำแข็งนักปะประเด็นนี้น้ำแข็งละลาย ละลาย ละลายนี่ก็เนื่องจากเรื่องของ เปิ้นฮ้องว่า ภาวะเรือนกระจก เมื่อก่อนนี่ฟังนี่บ่เข้าใจอ่ะเรานึกบ่ออกเลย ภาวะเรือนกระจกนะอ๋อ โลกเฮานี่มันมีบรรยากาศเนี่ย อุ้ยง่ายนำเด็กเงินตากแดดนี่หมายถึงว่าเมื่อก่อนนี่บ่ใส่หมวกนะ
<laughs>
เดินไปเนี่ยโอ้สบายมันบ่ค่อยฮ้อนอะไรนะ
เดี๋ยวนี้มันได้ต่อ
บัดเดี๋ยวนี้ลองบ่ใส่บ่ใส่หมวกเนี่ยปอดถ้ามันฮ้อนแบบ ฮ้อนอย่างใดบ่ฮู้นะ
เจ้า
ถึงแม้ว่าเป็นฤดูฝนมันก็ฮ้อน
มัน ฮ้อนอ่วมนะคะตึงวันเจ้า
ฮ้อนผิดปกติฮ้อนมันถึงว่าไอ้หมายถึงว่าเฮานี่มันมันถึงว่าโอ้ต้องใส่หมวกละ
เจ้า เจ้า
ถ้าบ่ใส่หมวกหรือว่ากางจ้องนี่บ่ได้ละ
อืม
ทีนี้ก็คือว่า ความฮ้อนมันเนี่ย มันเป็นคลื่นความฮ้อนที่มันเหมือนกับว่ามันทะลวงจากแสงอาทิตย์ในเมื่อก่อนมันมี มีบรรยากาศเนี่ยคุมอยู่ ทำให้ความฮ้อนเนี่ยมันมันเป็นว่าถูก ถูกบรรยากาศเนี่ยเอ่อเป็นว่าซับไว้แล้วก็มาถึงตัวเฮานี่น้อยลง คนเฮานี่ก็สบาย ตัวพืช ตัวสัตว์ก็สบาย ลำนี้ตึงพืชตึงสัตว์ตึงคนเนี่ยบ่สบาย เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของ สภาพภูมิอากาศก็คือว่า เอ่อมันฮ้อนขึ้นโลกมันฮ้อนขึ้น เมื่อมันฮ้อนขึ้นมันก็กระทบเรื่องของภาวะภาวะภูมิอากาศที่เฮาอู้กันตะกี้ว่า อันนี้ก็น้ำท่วมอันนี้ก็แล้งอันนี้ก็หิมะตกที่บ่เคยมีก็เกิดขึ้นใน แต่ละทวีปไปขึ้นมานะเพราะฉะนั้นนี่คือว่าการผันผวนของสภาพภูมิอากาศเนี่ย มันทำให้ เราทำเกษตรไปได้ยากขึ้น อันนี้คือภาพใหญ่ ถ้าเรามามองถึงเรื่องของเอ่อในราคาของสินค้าเกษตรเนี่ยเสียงเทียนลองนึกภาพประเทศไทยนึกถึงตั้งแต่ยางพารา นึกถึงทุเรียนนึกถึงลำไย นึกถึงมะม่วง นึกถึงอันนี้ไม้ผลเนาะ เงาะ เรามานึกถึง พืชไร่ แล้วก็พืชผัก ถ้านึกถึงไม้ผลเนี่ย ถามว่า ฟังเรื่องของ ลำไยแล้วก็ ใจหาย เพราะว่า
เกษตรกรบ่เคยปะมาก่อนว่าตั้งแต่เนี้ยมา
ทำมาเนี่ย
บ่ฮู้กี่สิบปีเปิ้นนะ
เหนื่อยมาแสงเทียน
ตลอดชีวิตเปิ้นเปิ้นกำลังมาปะบ่เดียวเนี่ย
แม่นอ่ะ
สองสามปีมานี่เปิ้นปูดตื่นตลอดว่าเจ้าปีนี้นี่
อืม
โอ้แบบสุดๆบ่เคยปะเนี่ยเจ้า เอ เอ รูดร่วงเหลือกูเตือสิบปลายเนาะ สิบห้าก็ว่านี่แล้วนะ เปิ้นว่าบางวันเนี่ยเหลือเจ็ดแปดบาทว่ะ เอ เอ รูดร่วงอ่ะเจ้า
แล้ว
แล้วก็เกรดเอ
เออ
เหลือสี่บาทสามบาท
แม่น
สองบาทเนี่ยเปิ้นว่าปูดตื่นเพราะว่ากล้าขึ้นมันกล้าแหงคนขึ้นกล้าคนซ้ายนี่ต้นทุนประมาณสามบาทไปแล้วอ่ะ
แม่น
แล้วมาขายสองบาทสามบาทสี่บาทมันก็ปูดตื่นน่ะเจ้า
แม่น แม่นมันจะแทนอู้ฟังนี่คือว่า ต้นทุนแต่แต่มัน สิบสองบาทนะ ต่อกิโลเนี่ยนะ เอ เอ เนี่ยนะ
เจ้า
สิบสองบาทนะขายได้สิบบาทเนี่ยถามว่าได้กำไรสองบาทนะพูดตื่นสองบาท
<laughs> เปิ้นว่าบางวันได้เจ็ดบาทแปดบาทก็มี เอเอ
แสดงว่าขาดทุนหนักไปแฮม
แม่นรูดร่วงนะเจ้า แต่ว่า
แม่น
เอ เอ เนี่ยเปิ้นก็ว่าขายได้
แม่น
ซาวปลายเอ้นะ
แม่น
ส่งที่ไปรษณีย์ไทยนะแต่ว่ามันมีเหมือนนาคเจ้า
ถูก
แล้วมันต้องมาเป็นรูดร่วงเจ้ามันก็เลยปูดตื่นเจ้า
ผมผมฟังแสงเทียนอู้นี่นะผมกำลังนึกถึงเออเมื่อก่อนที่เคยปลูกถั่วแขกเนาะ
เจ้า
ร้อยกิโลเนี่ยนะ ที่เราได้เกรด เอ ในกิโลแปดบาทเนี่ย มีอยู่สองกิโล ร้อยกิโลเนี่ยนะ มีสองกิโลอะที่เป็นแสดงว่าเป็นสุดยอดละได้กิโลแปดบาท ที่เหลือนั่นกิโลเท่าไหร่หนึ่งบาท หนึ่งบาท ปุตตื่น <laughs> เพราะนั้นลำไยก็คือเหมือนกันอันนี้คือ เรื่องของความผันผวนของสภาพภูมิอากาศเนี่ย มันจะไปมีส่วนผันผวนถึงเรื่องของ ต้นทุนการผลิตซึ่งก็ทำให้ เอ่อเป็นห้องว่าการปลูกลำไยนี่ขาดทุน การปลูก ไม้ผลอื่นๆอย่าง เอ่อบะม่วงก็มีปัญหาหมายถึงว่าในเรื่องของราคากับต้นทุนเนาะ เรื่องภาวะปุ๋ยแป้งกาเรื่องของ เอ่อมันบ่ค่อยติดหน่วยกาหรือคุณภาพของผลผลิตมันบ่ดีเนี่ย อันนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องของที่เราจะต้องใส่ปัจจัยการผลิตเข้าไปเนี่ย เมื่อเราใส่ปัจจัยการผลิตเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้การ ต้นทุนมันมันแปลง และขายได้บ่กุ้มก้า อันนี้ก็คือ จากภาวะผันผวน ของภูมิอากาศ มาผันผวนของเรื่องของต้นทุน แล้วมาทำให้ ผันผวนของ กำไรขาดทุนนี่คือแต่เมื่อก่อนนี่ได้กำไรบัดนี้ขาดทุน เลยทำให้การเอาใจใส่ในการที่จะทำให้มันมีคุณภาพดีขึ้น โดยส่วนใหญ่เนี่ย มันบ่ค่อยมี เพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงของหมู่นี้นะ ในเรื่องของไม้ผลเนี่ย ในเรื่องของไม้ผลเนี่ยทำให้ เป็นปัญหาละเป็นปัญหาในเรื่องของการผลิต เป็นปัญหา จนที่เราดูคลิปข่าวต่างๆนานาเนี่ยคือว่าเออเปิ้นก็จะกดลำไยออกไปแล้วเนอะหรือบ่เอาละลำไยหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็คือผมกำลังมองภาพเรื่องของไม้ผล ในตัวพืชไร่ก็เหมือนกัน ในตัวของพืชไร่เนี่ยเวลาเรามองประเด็นนี้คือคนมีความต้องการถั่วเหลืองนักขึ้นนะ แต่ว่าพื้นที่ปลูกมันน้อยลง พื้นที่ปลูกมันน้อยลงเพราะว่ามันถูก แย่งพื้นที่โดยพืชอื่นบอกว่าเป็นลำไยนี่ก็จะแย่งพื้นที่ถั่วเหลืองในในอดีตเนาะอันนี้เราอู้ถึงภาพรวมมาได้ บะม่วงนี่ก็ แย่งพื้นที่ของเอ่อในเรื่องของ ถั่วเหลืองในอดีตเนี่ย พืชไร่นี่ก็เหมือนกัน มันก็แย่งกันไปมาเนี่ยคือว่า เอ่อ เมื่อก่อนนี่มันสำปะหลังนี่อยู่ทางอีสาน ข้าวโพดนี่อยู่ทาง ภาคกลาง ประเด็นนี้ก็คือ มันสำปะหลังไล่ข้าวโพดมาทางภาคกลาง ไล่ข้าวโพดภาคกลางภาคกลางมันหนีมาทางภาคภาคเหนือ ข้าวโพดมาไล่ถั่วเหลืองทางแม่ฮ่องสอนนี่ก็หมายถึงว่าโดน ข้าวโพดเนี่ย แย่งชิงพื้นที่ไปได้หลายตีละไอ้อย่างประมาณนั้นตั้งเหนือเราต้องพูดถึงละลำไยแย่งพื้นที่ ทีนี้ก็คือ เรามาดูเรื่องเรื่องของพืชผัก พืชผักนี่ก็จะ เอ่อมาทางหลากหลายพ่องมาทางจีนพ่องมาทาง เอ่อ ทาง ทาง ต่างประเทศอ่ะเข้ามาก็มาแย่งชิงตลาดใน บ้านเฮาเนี่ย ทีนี้เฮาอู้ถึงว่า รายเล็ก รายกลางรายใหญ่เนี่ยบัดนี้รายใหญ่เนี่ย มันก็จะมา เรื่องของต้นทุน ต้นทุนเนี่ยจะเป็นตัวจี้เหมือนแสงเทียนอู้ตะกี้ว่าต้นทุนมันมันมันแปลงเนาะ
เจ้า
แล้วก็ ราขายได้น้อยนะ
แม่นเจ้า
แสดงก็พุดตื่น
<laughs> แม่น
เมื่อพุดตื่นเนี่ยต้องปรับตัวละ
แม่นเจ้า
ต่อไปต้องปรับตัวมันก็ว่าเอ๊ะ ยุทธศาสตร์ของประเทศไทยก็คือเรื่องของ เอ่อความมั่นคงทางด้านอาหาร อันนี้ก็อู้ไปทางนึง แต่ความมั่นคงในการอยู่รอดของเกษตรกรคนทำ ไม่ต้องมาคิดอะ ว่า เอ่อความมั่นคงทางด้านอาหารตัว ปลูกแล้วพอได้กำไรหรืออยู่ได้ตัว แล้วก็ทีนี้ก็ มาเคยมาเกี่ยวกับเรื่องอาชีพ สิ่งที่เป็น เอ่อ เราจะดูว่าเหมือนกับว่าเล็กกลางใหญ่เนี่ย ตอนแรกประเด็นนี้คือ กลางนี่หายไปละกลางนี่เริ่มหายไปละ หายไปหาเล็ก กับ หายไปไปตังตังใหญ่ ตังกลางนี่จะบ่มีแล้วนะ ตังกลางนี่ก็ยังเกิดว่าเออเกษตรผสมผสาน ตัวตอบโจทย์ในเรื่องของแนวพระราชดำริ ลงตรงมาตรงนี้ว่าเกษตรผสมผสานเนี่ย แล้วก็ มีตลาดเฉพาะถิ่นเหมือนตลาดครอบครัวมกอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็จะเหมือนกับว่าเออรายเล็กเนี่ยอย่างเปิ้นผลิตผักผลิต เอ่อพืชสวนครัวหรือผลิตข้าวแล้วก็มีโฮงสีน้อยแล้วก็หมุนมามานี่ สเกลมันเพราะว่าขนาดเล็กลงมา อันใหญ่ได้กับโอ้เป็นฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยมันต้องไปห่วงเขาละมันก็ดึงป้นห้อยอย่างก็เอา ป้นห้อยอย่างเอานักทุบนักอะ แต่ว่าอันกลางเนี่ยหมายถึงว่าโอ้บ่ได้ละปุดตื่น <laughs> จ้างแปลงอันนู่นนี่นั่นหรือต้องหนีไปนอกฤดูทางเทคนิคพ่อง ซึ่งตรงนี้ก็คือเหมือนว่า ใน สภาวะของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ มันมีผลกระทบ ต่อเรื่องระบบการผลิต ทีนี้ ที่ตัวจี้ทำตัวนึงคือเรื่องของ เอ่อปัจจัยการผลิตเรื่องของเอ่อปุ๋ยเคมีเนาะ
เจ้า ปุ๋ยแป้ง น้ำมันแป้ง
ปุ๋ยแปลงน้ำมันแปลง
ก้าแรงก็แป้ง
ก้าแรงกับแปลง
เจ้า
เครื่องทุ่นแรงต่างๆเนี่ยหรือว่า เอ่อ ประเดี๋ยวนี้ เคละเสียงเทียนเมื่อก่อนนี่ปลูกสิบ สิบแปลงเนาะสิบแปลงแปลงละสมมติยาวสิบเมตรอ่ะ โอ้ จ้างเปิ้นมาเนี่ยโอ้บ่ไหวละ ไม่ได้ปลูกแปลงเดียวพอละ
<laughs>
<laughs> โอ้ยออกกำลังเนาะ
เจ้า
ออกกำลังแล้วก็เออมันอยู่ก็กินไป ผลผลิตก็ปลอดภัย มันเหลือก็เอามาขายที่มกเนี่ยสมมติว่าปลูกหลายๆอย่าง เหมือนกับผมลองปลูกที่พืชผักไอ้สวนครัวอย่างที่บ้านเนี่ยนะ ก่อนปลูกเป็นห้าหกกระถางนะเดี๋ยวปลูกกระถางเดียวนะ เพราะอย่าง เฮากินแต่กันน้อยเดียว ที่ว่าปลูกกระถางเดียวเฮาดูแลง่าย
เจ้า
แล้วก็เออมันมันในกินเตื้อเอาอันมากินน้อยๆอย่าง
<laughs> เจ้า
ถ้าถ้าปลูกนักเนี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยนักใส่ปุ๋ยนี่หมายถึงปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะ
เจ้า
เฮาเฮา เฮาสามารถที่จะปลูกอันอื่นที่มันหลากหลายที่เฮากินได้
ก็อย่างแม่ครูปทุมอะดอกเตอร์ปทุมสุริยาเปิ้นบอก
อ่า ครับ
วันนั้นเปิ้นบอกว่าอย่างก็ ฟังมก.เปิ้นประชาชนภาคเจ้าเปิ้นอู้กับอาจารย์สุนันท์ท่านอาจารย์สุนันท์ละอองศรีเปิ้นบอกว่าคือปลูก ผักอะเอาเม็ดหลายๆอย่างมารวมกันเนาะอย่างผักบุ้งผักอย่างที่เราจะกินผักกาดผักป้อมเอียเนาะเอามาสูนสูนสูนกันแล้วก็เอาหว่านลงไปในแปลงหั่นน่ะ
ครับ
แล้วก็ปลูกเสร็จก็เอาอย่างวัสดุอย่างก็เฟืองก็อย่างคลุมไว้เนาะ
แม่น
แหมเมินมันก็ขึ้นมาเป็นผักสุนอะสุนอันในหั่นน่ะ
แม่น
ก็คือมันก็จะไล่แมลงไปในตัวเนาะ
ครับ
บางอย่างมันมีกลิ่นบางอย่างมันมีอ่ะเราก็ก้อยเก็บไปกินได้เป็นเหมือนกับเหมือนกับแกงโฮะอะ
แม่น
<laughs> ในแปลงตัวหั่นเอียเจ้า
ถูกละ
มันก็คือไล่แมลงไปในตัวแล้วก็เก็บกินได้หลากหลายอย่างเนาะวันนี้แกะผักกาดพ่องผักบุ้งพ่องผักป้อมพ่องเอีย
ครับ
ที่เรากินประจำเอียเจ้าเพราะว่ามันจะทำให้เรามีกินตลอดเอียเจ้า
แม่น แม่น ฟังเสียงเทียนอู้อี้นะกำลังนึกถึงอาหารบอกว่าจะเป็นอาหารยุโรป อาหารตะวันออกเลยนะ นึกถึงว่า อาหารยุโรปเนี่ยเวลาเพิ่นจะมีมันเนี่ยมีสเต็กชิ้นเนาะ
เจ้า
แล้วก็มีผัก มีผักแค่สักเอ่อสักกำมือหนึ่งเนาะ แล้วก็มีมันฝรั่งบดแห่อันเนาะแล้วมีน้ำจิ้มเนี่ย แค่นั้นแหละ อันนี้คือมีอาหารครบละ สิ่งที่บ้านเฮาได้ประเด็นนี้คือสังคมผู้สูงอายุ สอดคล้องกับที่แสงเทียนกำลังอู้ก็คือว่า คนก็กินได้ยากขึ้นยากความหมายหมายถึงว่าบางคนก็เป็นโรคเกาต์บางคนก็ความดันบางคนก็เป็น นู่นนี่นั่นเนี่ย ปัญหาคือว่าบางคนก็กินเผ็ดบ่ได้สมมตินะเป็นกระเพาะกานู่นนี่นั่นเนี่ย สิ่งที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของที่ว่าขนาดเล็กที่ผมอู้เกียแสงเทียนอู้มาว่าเออ อันเนี้ยเวลามื้อหนึ่งน่ะเอาไปเฮาบุ้งเนี่ยสักสิบยอด มีอันนั้นเนี่ยสักเนี่ยสักหมอกกำมือน้อยๆเนาะ ข้าคนเดียวนะ
เจ้า
ปุ๊บเอาปลามาให้ชิ้น
เจ้า
สมมติชิ้นหนึ่งเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปทอดแล้วแต่ชอบ มีน้ำพริกให้น้อยบะเพ็ดสมมติว่านะ แล้วก็มีข้าวนึ่งหรือข้าวเจ้าหรือมีไข่ต้มมีแกนเหมือนสลัด กินได้ไหมอีสมมติว่า เอ่อ ก็เรียบร้อยไปละ
เจ้า
ก็มันพูดว่าใครกินน้ำละพักเอาพักอันนี้มาวันนี้ไอ้อันนี้กินน้ำพักมากำมือหนึ่ง เมื่อตอนมากินน้ำ แฮมชิ้นหนึ่งกินกับแคบหมูก็สมมติว่าไอ้บ่ได้ เฮามีพักกินละ แมลงก็เหมือนกันเนี่ยทีนี้มันก็เหมือนกับว่าถ้าสเกลขนาดเล็กเองเฮามีกินได้ตลอดเฮาไม่ต้องไปซื้อละ แล้วก็เฮาสามารถที่เหมือนกับว่า อยู่ได้โดยเรื่องของ เอ่อการเกษตรแบบขนาดย่อมขนาดเล็กเนี่ย
เจ้า
ถ้าเราไปทำขนาดกลางแบบใหญ่ต้องไปจ้างนู่นนี่นั่นมาเนี่ยมันจะ มันจะเป็นต้นทุน
เจ้า
ซึ่งก็ อันนี้เราก็เลยมาอู้กันถึงว่า ความผันผวนของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันจะทำให้ กับความผันผวนของสินค้าเกษตรเนี่ย ถ้าเขาไปลงทุนอย่างนักเนาะ ปล่อยมันก็ปล่อยมันนะตามเรื่องมันห้อง แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าถ้ามันมีจังหวะโอกาสดีๆเราก็ไปทำมันเนี่ยหรือว่าเราจะทำแบบฉีกตลาดไปทำแบบหนึ่งหรืออย่างไรนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า เราก็ทำไปกึดไปเนาะแล้วก็ออกกำลังไปในตัวเพื่อที่จะ
<laughs> เจ้า
ลดต้นทุน ชีวิต ในเรื่องของอาหารนี้ได้แล้วก็ออกกำลังกาย เราก็จะได้มี อาหารที่ ปลอดภัยจากสารเคมีเนาะ
เจ้า
แล้วก็มีความสุขในชีวิตเราอันนี้ครับอันนี้ครับแสงเทียน
เจ้า ก็คงจะเหมือนรักที่ป้าอุ้ยแม่อุ้ยบรรยะกันมาเมินละผอ.เจ้าที่อย่างผอ.ว่าปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยตามแวดบ้านที่กลางขวางนั่นนะเจ้าก็ถึงกึดถึงย้อนไปว่าอ๋อบัดเดี๋ยวเราต้องใช้ชีวิตเหมือนสมัยป้าอุ้ยแม่อุ้ยมาสมัยเก่าเมื่อเราตัวน้อยเนาะเราก็หันเปิ้นแปลงผักสวนครัวอยู่ที่กลางข่วงบ้านเนี่ยเจ้าเปิ้นก็เอาไม้ไผ่มาสานเป็นเป็นเป็นแตะแวดหั่นแล้วก็ปลูกพริกบะเขือบะถั่ว
ครับ
มีผักปังผักอย่างก็ อย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยในในต้อมตรงนั้นเนี่ย ถึงเวลาเพิ่นก็ตั้งหม้อเนี่ยกินเนาะ เดือดน้ำเดือดปุ๊บปุ๊บเพิ่นก็ลงไปเก็บบะถั่วพริกบะเขือเพิ่นก็ตำพริกหอมใส่เพิ่นก็กินได้ละปดมากินเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเพิ่นกินแบบสดๆเนาะเป็นอาหารที่มีความปลอดภัยเพราะว่าเพิ่นก็แบบธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยคือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เปิ้นอยู่ในบ้านในจองเปิ้นเนี่ยนั่นก็คือได้กินอาหารสดๆใหม่ๆสะอาดที่มีความปลอดภัยปลูกเองแล้วก็ได้ออกกำลังกายอย่างที่ท่านผอ.ว่าและที่สำคัญก็มีความสุขตัวเนาะได้กินที่ตัวเก่าปลูกนะ <laughs> ยังมีความสุขเออจ้ะอันนี้ก็ลดค่าใช้จ่ายบ่มีสตางค์นักก็ยังพออยู่ได้เนาะอาจจะซื้ออย่างนิดๆหน่อยๆแต่อันเองเครื่องปรุงนะจ๊ะเพราะนั้นก็พยายามเพิ่งตัวเก่าตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าและเรื่องของไม้ผลก็อย่างที่ หลายท่านเพื่อแนะนำก็คือเกษตรผสมผสานอย่างที่ผอ.เล่าเป็นไม้ผลหลากหลายอ่าบ่ใช่แค่ลำไยอย่างเดียวอาจจะมีพืชอื่นเข้ามาแซมแล้วก็ก้อยปรับเปลี่ยนกันไปเนาะพยายามเปิ้งตัวเก่าตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าเราก็จะมีความสุขนะเจ้าแล้วก็ลดภาระต่างๆได้เป็นอย่างดีนะเจ้าถ้าใครได้เชื้อพันธุ์ถั่วเหลืองก็ติดต่อที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ได้อยู่นะเจ้าผอ.เนาะ
ครับ
เจ้าก็มีขายรู้สึกราคาของหลวงนะเจ้าเนาะ
ราคาของโลก
ก็จะมีพันธุ์สปะพันธุ์นะเจ้าที่เกษตรกรสามารถจะเอามาปลูกเป็นโปรตีนราคาถูกแต่เนื้อสัตว์ได้สบายเลยปลูกในแปลงในฮอนอีกก็ได้เนาะผอ.เนาะแซมในสวนไม้ผลเฮาก็ได้นะเจ้าลองติดต่อไปที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่
ครับ
ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด นะเจ้าหรือติดต่อที่ใครอันติดต่อผอ.สุทัศน์ปินตาเสนโดยตรงก็ให้ให้ผอ.อู้เรื่องใดแถมก็โทรศัพท์ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า นะเจ้าวันนี้รายการของบทความเกษตรทางอากาศก็เสี่ยงเฮาพอดีปะกันได้กู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนถึงบ่ายโมงนะเจ้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้วันอาทิตย์หน้ากับรายการโลกสีเขียว สิบเอ็ดนาฬิกาและก็บทความเกษตรทางอากาศเตี้ยงเกิงนะเจ้าสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเหมือนเช่นเคยยินดีจะทักที่ติดตามวันนี้สวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
สวัสดีครับ
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สำนักงานราชบัณฑิตยสภาจัดกิจกรรมการประกวดอู้เล่าเรื่องหัวข้อท่องเที่ยวบ้านฉันสร้างสรรค์ท้องถิ่นด้วยภาษาไทยมาตรฐานภาษาไทยถิ่นภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคใต้จากโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยและภาษาไทยถิ่นเพื่อให้ละอ่อนเยาวชนไทยมีความรู้และใจภาษาไทยถิ่นของตัวเก่าอย่างภาคภูมิใจและถูกต้องตามกาลเทศะเพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของละอ่อนเยาวชนและประชาชนให้หันความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทยและภาษาไทยถิ่นซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาที่สำคัญของประเทศไทย สำหรับพื้นที่ภาคเหนือมีโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน ได้มีการคัดเลือกละอ่อนนักเรียนผู้ที่ผ่านการเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายไปเมื่อวันการที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และได้กำหนดจัดการประกวดอู้เล่าเรื่อง หัวข้อท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น หรือแอวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น รอบชิงชนะเลิศ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องธาราทอง บอลรูม โรงแรมเซ็นทารา ริเวอร์ไซด์โฮเทล จังหวัดเชียงใหม่ ผู้สนใจติดตามรายละเอียดของการจัดงาน และพอการถ่ายทอดสดถึงภาพและเสียง ผ่านทางเครือข่าย สถานีวิทยุมก ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และโซเชียลมีเดียของสถานีกุแพลตฟอร์ม